ผมไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอฟ ซี แล้วก็นักข่าวบอกไม่ต้องห่วงพี่เดนะครับ คุณลุงกินฉี่ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยแก่ก็แก่ นะครับไม่มีอะไรน่าสนใจสำหรับผมนะ ที่ผ่านมาก็เคยโดนคดีร่วมกันจัดทำเอกสารเท็จ นะครับเกี่ยวกับเรื่องสัญญาค้ำเกี่ยวกับเรื่องการค้ำประกันและทำให้แบงก์เสียหายเป็นพันพันกว่าล้านครับหนึ่งพันกับเจ็ดสิบแปดล้านก็ติดคุกยี่สิบปีอ่ะคุณลุงคนนี้คดีทุจริตนะเกี่ยวกับเรื่องการจับทำเอกสารเท็จอ่ะ นะนะครับทำให้แบงก์เสียหายหนึ่งพันเจ็ดสิบแปดล้านครับ นะติดคุกติดตารางคดีทุจริต นะครับนะครับว่าตอนนี้มาก็เที่ยววิพากษ์วิจารณ์ทนายตั้ม ทั้งๆที่ตัวเองก็มีคดีทุจริตติดคุกยี่สิบปี นะครับนะเออเราเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นรุ่นพี่ก็ไม่ควรจะ วิจารณ์รุ่นน้องรุ่นน้องก็ทุจริต นะครับเราก็เป็นรุ่นพี่นะครับเราก็ไม่ควรวิจารณ์รุ่นน้องนะฝากไว้ เราก็เป็นพวกทุจริตเหมือนกันนะ ทนายตั้มก็ถูกกล่าวหาว่าทุจริตนะคุณลุงกินฉี่ก็ถูกกล่าวหาทุจริตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเป็นรุ่นพี่เคยติดคุกติดตารางมาแล้ว ก็ไม่ควรที่จะนะไม่ควรวิจารณ์รุ่นน้องอ่ะเพราะเราเราวงการเดียวกันวงการทุจริตเหมือนกันอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะ นะครับถ้าเราจะวิจารณ์ใครเนี่ยเราต้องโปร่งใสปิ๊งเหมือนพี่เดเนี่ยพี่เดเนี่ยโปร่งใส นะครับถ้าพี่เดไม่โปร่งใสก็สอนหนังสือไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ให้สถาบันการเงินไม่ได้เพราะประวัติต้องโปร่งใสไม่ใช่ประวัติทุจริตแบงค์ร่วมกันจัดทำรายงานการประชุมการค้ำประกันอันเป็นเท็จแล้วเอาไปกู้เงินแบงค์ได้เงินแบงค์กันไปตั้งพันเจ็ดสิบแปดล้าน นะทำให้ธนาคารเสียหายเป็นธนาคารของรัฐแบบนี้เนี่ยเป็นคนทุจริตนะครับคิดไม่ดีก็ติดคุกติดตารางเราก็ไม่ควรจะไปวิพากษ์วิจารณ์ใคร นะปิดสถานบินชดใช้เงินหมดหรือยังนะครับเนี่ยหลายเรื่องหลายราวเดี๋ยว นะครับนะถ้าเราไม่ดีจริงไม่ใสจริงก็อย่าไปอย่าไปวิจารณ์คนอื่นว่าชั่ว นะอย่าไปวิจารณ์คนอื่นว่าเป็นโจร เราเป็นโจรหรือเปล่าอดีตนะครับอันนี้ก็ฝากฝากไว้นะจะวิจารณ์คนอื่นต้องดูตัวเองด้วยว่าเราถ้าเราสมมุติว่าเราเป็นโจรอยู่แล้วเราก็ไม่ควรจะวิจารณ์พวกเดียวกันคือโจรด้วยกันนะครับนะอย่างพี่แดนเนี่ยใสปิ๊ง ใสแจ๋วนะครับถ้าไม่ใสแจ๋วสอนหนังสือไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้นะครับเป็นคนที่ใสซาบซ่านะครับยิ่งกว่าสไปซ์นะครับพี่เดในของจริงนะครับ สบายๆนะครับอ่า วิเคราะห์อาจารย์สายหยุดหน่อยครับทนายสายหยุดใช่ไหม เมื่อกี้ก็คุยกับทนายสายหยุดทนายตั้มนะครับเขาก็เตรียมการที่จะไปเข้าไปเยี่ยมทนายตั้มในวันพรุ่งนี้นะฮะนะครับแล้วก็เตรียมการในการต่อสู้คดีต่างๆนะครับนะฮะก็ไม่มีปัญหาแล้วครับทนายตั้มเขาก็จ้างทนายสายหยุดสายหยุดก็สู้คดีกันไป แพ้ชนะอยู่ที่ศาลครับ ไม่ใช่อยู่ที่ลุงกินฉี่กินเยี่ยว นะลุงกินสี่เอ่อลุงกินฉี่กินเยี่ยวไม่ใช่ผู้พิพากษาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในคดี พยานหลักฐานระหว่างของตำรวจกับของทนายตั้มถ้าพยานหลักฐานใครดีกว่าคนนั้นก็ชนะ แค่นั้นเองครับไม่มีอะไรครับ ก็ต้องไปสู้กันในศาลนะครับยังเรายังไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกอย่าเพิ่งไปตัดสินทนายตั้มว่าทำผิด นะครับนะการเป็นนักข่าวเป็นสื่อมวลชนก็ต้องนำเสนอข่าวแบบเป็นกลางว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแค่นั้นไม่ใช่ทำหน้าที่เป็นผู้พิพากษาศาลเตี้ยตัดสินไปเลยทนายตั้มฉ้อโกงอะไรต่ออะไรไม่ได้นะครับนะเราเป็นสื่อมวลชนต้องมีจรรยาบรรณมีหน้าที่นำเสนอข่าวไม่ใช่นำมีหน้าที่ในการพิพากษา ว่าคนนั้นทำผิดคนนี้ทำถูกเราไม่ใช่มันไม่มีหน้าที่นะครับ สื่อมวลชนส่วนใหญ่ไม่มีใครเขาตัดสินว่าทนายตั้มทำผิดเขาเพียงแต่ว่าถูกกล่าวหาในชั้นนี้ยังเป็นผู้บริสุทธิ์มีช่องเดียวแล้วครับช่องกินฉี่กินเยี่ยวนี่แหละครับ ช่องนี้ตัดสินแล้วครับเป็นโจรเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะครับไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่าสื่อมวลชนเขาเรียกว่าศาลเตี้ยหรือเปล่านะครับเรียกว่าศาลเตี้ยหรือเปล่าสื่อมวลชนต้องใจเป็นธรรม นะต้องนำเสนอข่าวว่าเขาถูกกล่าวหาไม่ใช่ไปบอกว่าเขาเป็นโจรไร้จริยธรรมศีลธรรม ทำตัวเป็นศาลไป และตัวเองก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนดิบคนดีที่ไหนล่ะมีคดีทุจริตคดีธนาคารร่วมกันจัดทำรายงานการประชุมการค้ำประกันเป็นเท็จทำให้แบงก์เสียเงินเสียทองไป หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด ล้านบาทแล้วติดคุกติดตารางในเมื่อเราเองก็ไม่ใช่คนดีเราก็ไม่ควรที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นว่าเป็นคนเลวเราเองก็ไม่ใช่เป็นคนดีนะครับเราก็มีคดีทุจริตคอร์รัปชันเข้าใจนะครับฝากไว้ นะครับนะ ช่องวันแถลงการขอโทษปมฉากวางยาแมวในแม่หยัวชี้ใช้แมวจากโมเดลลิงโมเดลลิงสัตว์ ยันคำนึงถึงสวัสดิภาพนี่ครับก็เป็นเรื่องการกระทำที่ไม่เหมาะสมสถานีโทรทัศน์ช่องวันก็แถลงขอโทษแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็ให้อภัยกันไป จุกรูนะฮะอ่า